FM 91 วันนี้วันพระ ธรรมะรักษาใจ
วันนี้วันพระฮะธรรมะรักษาใจคุณผู้ฟังพระอาจารย์คึกฤทธิ์ โสตถิผโลเจ้าวาดวัดนาป่าพงนะฮะกราบนมัสการพระอาจารย์ครับ
เจริญพร
ครับ วันนี้พระอาจารย์จะให้โอกาสเรานะครับเกี่ยวกับเรื่องของเบ็ด6ตัวเพื่อฆ่าสัตว์ทั้งหลาย ครับ
ก็จะให้ฟังพุทธวจนะที่พระองค์ตรัสเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ
ครับ ครับ
ก็เรื่องมีอยู่ว่าพระองค์บอกว่าภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนพรานเบ็ด
ครับ
ซัดเบ็ดที่เกี่ยวเหยื่อลงไปในห้วงน้ำลึก
ครับ
ปลาที่เห็นแก่เหยื่อตัวใดตัวหนึ่งจะพึงกลืนเบ็ดนั้นเข้าไป
ครับ
นะ ภิกขุทั้งหลายด้วยอาการอย่างนี้แหละปลาที่กลืนเบ็ดตัวนั้นถึงแล้วซึ่งความพินาศถึงแล้วซึ่งความฉิบหายเพราะพรานเบ็ด
ครับ
ถูกพรานเบ็ดนั้นทำได้ตามความชอบใจนะ
ฮะ
พระองค์บอกต่อว่าภิกขุทั้งหลายฉันใดก็ฉันนั้น เบ็ดหกตัวเหล่านี้มีอยู่ในโลกเพื่อความฉิบหายของสัตว์ทั้งหลายเพื่อฆ่าสัตว์ทั้งหลายเบ็ดหกตัวนั้นคืออะไรบ้างนะ
ครับ ครับ
รูปที่เห็นด้วยตามีอยู่ ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ
ฮะ
เป็นที่ยวนตายวนใจให้รัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจ
ครับ
ถ้าภิกขุเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญเมาหมกอยู่ซึ่งรูปนั้น ภิกขุทั้งหลายภิกขุนี้เราเรียกว่าผู้กลืนเบ็ดของมารถึงแล้วซึ่งความพินาศถึงแล้วซึ่งความฉิบหายถูกมารผู้มีบาปทำได้ตามความพอใจ พระองค์ตรัสต่อในเรื่องของเสียงที่ได้ยินด้วยหูมีอยู่กลิ่นที่รู้ได้ด้วยจมูกมีอยู่
ครับ
รสที่รู้ได้ด้วยลิ้นมีอยู่โผฏฐัพพะที่รู้ได้ด้วยกายมีอยู่ และธรรมารมณ์เนี่ยที่รู้แจ้งด้วยใจมีอยู่ ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ
ครับ
เป็นที่ยวนจายวนใจให้รักเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจ ถ้าภิกขุเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญเมาหมกอยู่ซึ่งธรรมทั้งหลาย
ครับ
ภิกขุทั้งหลาย นี้ เราเรียกว่าผู้กลืนเบ็ดของมารถึงแล้วซึ่งความพินาศถึงแล้วซึ่งความฉิบหายถูกมารผู้มีบาปทำได้ตามความชอบใจ
ครับ
นะนั่นก็คือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสแล้วก็ธรรมอารมณ์นั่นเองนะที่พระองค์ให้เรา รู้จักที่จะไม่เพลินกับสิ่งเหล่านั้นนะ เพราะไม่งั้นเนี่ยเราก็จะ เป็นเหตุปัจจัยที่จะทำให้มีการเกิดในสังสารวัฏนี้อีกต่อไปเรื่อยๆนะก็ฝากก็ทำไว้ประมาณนี้นะ
พระอาจารย์ครับคือ ไม่ใช่เฉพาะในปัจจุบันอดีตที่ผ่านมาสิ่งยั่วยุสิ่งยั่วยุ มันอยู่รอบตัวเราเยอะเลยตรงนี้เราจะ
อ่าฮะ ใช่
ดูแลตัวเองดูแลตัวเองรักษาใจตัวเองอย่างไรบ้างครับพระอาจารย์ครับ
พระองค์ก็จะสอนให้เราเนี่ยตั้งไว้ซึ่งอารมณ์อันเดียว
ฮะ ครับ
นะ เพื่อให้คอยละความเพลินในอารมณ์ที่มาฉุดตา พุทธเจ้าบอกตาจะฉุดเอาภิกขุไปหารูปที่น่าพอใจ
ครับ
เสียงนะหูเนี่ยจะฉุดเอาภิกขุไปหาเสียงที่น่าฟังนะ
ครับ
จมูกจะฉุดเอาภิกขุไปหากลิ่นที่น่าสูดดมเนี่ยอายตนะต่างๆมันจะดึงเราไป
ครับ
พระองค์บอกเราต้องตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติ
ครับ
นะ ต้องดึงจิตกลับมาที่กายรู้ลมหายใจเรื่อยๆนี่แหละเป็นการซักซ้อมการฝึก นะจนกระทั่งพอมันชำนาญเนี่ยเราถึงจะมีกำลังในการทิ้งอารมณ์เหล่านั้นได้ไม่งั้นกำลังในการทิ้งไม่มีทั้งที่เราก็อยากจะทิ้งนะแต่มันไม่มีกำลังใช่ไหม
อืม ครับ ฮะ ครับ อ๋ออือฮึคือทั้งหมดทั้งมวลนี่คือเราล้วนๆเลยถูกต้องนะครับพระอาจารย์
นี่แหละ ใช่ถูกต้องนะ
ไม่ว่าอะไรจะมายั่วยุถ้าเราแข็งแรง เราก็สามารถจะฝ่าฟันไปได้
ใช่ใช่ดังนั้นจึงต้องฝึกเรื่อยๆนะ
ครับ แล้วยิ่งตอนนี้มีข่าวสารอะไรมากมายทีเดียวเราก็ทำให้รู้สึกแบบ
อ่าฮะ
เหมือนกับขึ้นถ้าเป็นศัพท์วัยรุ่นก็คือมันฟังอ่านดูแล้วดูข่าวแล้วอ่านข่าวมันขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับอาจารย์นะฮะ
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะนั่นแหละ
มีคำถามมาจากคุณจุฑามาศ
อืม
แล้วก็มีวงเล็บมาด้วยนะครับจากทางทีมงานบอกว่าให้อ่านทุกคำ
อ่าฮะ
<laughs> ผมกลัวอ่านผิดจังเลยนะบอกกราบนมัสการค่ะขอสอบถามข้อธรรมจากเรื่องอาหารสี่ที่เรียนถามพระอาจารย์คราวที่แล้ว
อ่าฮะ อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ อ๋อ
สรุปตามที่เข้าใจดังนี้นะครับกับพละกาลอาหารอาหารคือคำข้าว
อืมอืมอืม
ส่วนนี้คือรูปใช่ไหมครับ
อ่าใช่ใช่นะ
ฮะ ภัสสาหารอาหารคือเวทนาสาม
อ่า
มโน
อืม
สัญเจตนาหารคือส่วนการคิดในสัญญาสังขารปรุงในอดีตอนาคตวิญญาณอาหารกำหนดรู้การเกิดดับของนามรูปเพราะว่ามีการเกิดดับของวิญญาณและนามรูปขออภัยครับนามรูปเกิดดับตลอด
อืม อ่า
ดังนั้นอาหารสี่ทั้งหมดคือขันธ์ห้าใช่ไหมครับ
อ่าฮะ ถูกต้องเป๊ะเลยนะ
และในการฝึกละความประณีตจะเริ่มจากการละในส่วนของรูปก็คืออาหารคือคำข้าว
อ่า ถูกต้อง
ซึ่งหยาบที่สุด นะครับและละต่อไปในส่วนที่ละเอียดขึ้นเรื่อยก็คือเวทนาคือภัสสาหารต่อไปก็คือละ
อ่าฮะใช่ใช่ ใช่
ต่อไปก็คือละการคิดปรุงในอดีตขออภัยในอดีตอนาคตก็คือมโนสัญเจตนาหาร
ถูกต้องใช่
แล้วก็สุดท้ายละในวิญญาณวิญญาหารเนี่ยแหละนะครับอันนี้คือละได้เพราะว่าเห็นวิญญาณเกิดดับเข้าใจถูกต้องใช่ไหมครับคุณจุฑามาถามมา
ใช่ อ่า ใช่ ถูกต้องถูกต้องเป๊ะเลยถูกต้องนะ
ครับเอาเป็นว่าพระอาจารย์พอจะมีอะไรขยายตรงนี้ขอโอกาสหน่อยครับ
อย่างกรณีของกัปพลีกาลาหารเนี่ยถ้าคนที่ทำได้แล้วเนี่ย
ครับ
ก็จะละ พระองค์จะเรียกว่าละราคะที่มีเบญจกามคุณเป็นแดนเกิดได้
ครับ
และพุทธเจ้าก็จะบอกว่าสังโยชน์ชนิดที่จะเป็นเหตุให้กลับมาสู่โลกนี้ได้อีกย่อมไม่มี
ครับ
คือคนคนนี้ไม่ต้องกลับมาในกามภพละ
ครับ ฮะ
นั่นคือเขาได้อนาคามีก็จะไปเกิดในสุทธาวาสอีกหนึ่งครั้งและจะปรินิพพาน
ครับ
ส่วนอีกสามมรรควิธีเนี่ยคือผัสสาหารมโนสัญเจตนาหารกับวิญญาณอาหารเนี่ย มรรควิธีเนี่ยผู้เจ้าจะต่อท้ายด้วยว่า ถ้าเขาอริยสาวกทำได้อย่างนี้แล้วเนี่ยก็จะไม่มีสิ่งใดที่อริยสาวกผู้นั้นจะต้องทำให้ยิ่งขึ้นไปกว่านี้คือทำแค่เนี้ยไปได้จนถึงอรหัตผลได้เลยนะนี่เป็นมุมต่างนิดเดียวนะ
ครับพระอาจารย์ครับผมเชื่อว่าหลายท่านที่ฟังอยู่แล้วแบบ ยังไม่ได้เริ่มอะไรเลย
อ่าฮะ
ฟังบทนี้เข้าไปก็โอ้โห เราจะต้องเริ่มตรงไหน <laughs> เราจะต้องเริ่มตรงไหนรู้สึกไกลจังเลยอะไรประมาณนี้ครับอาจารย์ครับ
อ่าฮะ อ่าฮะจริงๆไม่ไกลหรอกก็คืออาหารเราทานทุกมื้ออยู่แล้วถูกต้องไหม
ครับ ครับ
เราก็แค่ว่าถ้าทำตามในข้อหนึ่งเนี่ยก็คือพิจารณาอาหารเป็นของปฏิกูลน
คั่รับ
นคือพิจารณาอาหารคือคำข้าว
ครับ
หรือถ้าเราพิจารณาไม่ทัน ให้เราทันตรงที่ว่าให้เราเนี่ยโภชเนมตัญญุตาคือทานแต่พอดี
ครับ
ทานพอดีเนี่ยเป็นยังไงพระองค์บอกว่าให้เป็นผู้มีปกติมีท้องอันพร่องอยู่เล็กน้อยก่อนจะอิ่มเนี่ยหยุดก่อน
ครับ อ่า
ถ้าเราทำได้อย่างเงี้ยเราคุมความอยากได้นะใช้ได้เลย
ลดความอ้วนได้ด้วยนะคุณผู้ฟัง
ใช่
ครับ
นะ
<laughs> คือเมื่อไหร่ที่เราอิ่มปุ๊บ อีกสักพักนึงมันจะรู้สึกอิ่มกว่าเดิมนะครับพระอาจารย์
อ่าฮะใช่ใช่
ครับ สุดท้ายแล้วนะครับพระอาจารย์ครับขอโอกาส
อืมอืม
พระอาจารย์ให้แนวคิดหน่อยกับข่าวสารที่ตอนนี้ มันเยอะแยะมากมายทีเดียวเราเป็นพุทธศาสนิกชนเราควรจะตั้งรับอย่างไรบ้างครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ ก็หลักในการเสพข่าวสารเนี่ยพระองค์ตรัสว่าอย่าคิดว่าสิ่งนี้เท่านั้นจริงสิ่งอื่นเปล่า
ครับ
นะ วางเป็นอนิจจังไว้ก่อน นะเพราะบางทีบอกผิดสุดท้ายไม่ผิดก็มีหรือว่าไม่ผิดแล้วสุดท้ายผิดก็มี
ครับ ครับ
นะดังนั้น เวลารับรู้อะไรมาเนี่ยผู้เจ้าก็จะตรัสว่าอย่าคิดว่าสิ่งนี้เท่านั้นจริงสิ่งอื่นเปล่านะ
ครับ
นี่แบบที่หนึ่ง แบบที่สองก็คือ ข้อมูลข่าวสารใดเนี่ยเสพแล้ว
ครับ
อกุศลเจริญกุศลเสื่อมเนี่ยพระองค์บอกจะไปเสพ
ครับ
นะแต่ถ้าเสพแล้วเนี่ยอกุศลเสื่อมกุศลเจริญเนี่ยอันนี้เสพได้
ครับ
นะ แล้วก็การสื่อออกไปเหมือนกันวันนี้พวกเรามีเหมือนเป็นเจ้าของหนังสือพิมพ์กันทุกคนเลยนะเจ้าของเครื่องมือสื่อสารใช่ไหม
ครับ ใช่ครับครับ ครับ
มีสถานีวิทยุของตัวเองกันหมดเนี่ยนะ
อา
พระองค์ก็จะสอนอย่างนี้ว่าการที่เราสื่ออะไรออกไปแล้วเนี่ย
ครับ
ตรัสกับพระสารีบุตรถ้ากุศลเจริญอกุศลเสื่อมเนี่ยสื่อได้ แต่ถ้าสื่อไปแล้วเนี่ยอกุศลเจริญ
ครับ ครับ
นะกุศลเสื่อมเนี่ยอย่าออกจะสื่อออกไป
ครับ
นะ
ครับ
ให้พิจารณาหลักการนี้
เท่าที่จับความรู้สึกตัวเองได้ครับพระอาจารย์
อือฮึ
เห็นชัดเลยว่า เวลาเรามีอารมณ์กับการเสพข่าว
อือฮึ
สิ่งหนึ่งก็คือ ของฉัน ของเรา
อือฮึ
อย่ามาว่าของของเราซึ่งเราคิดว่าเป็นแบบนั้นอะไรประมาณนี้ก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราหวงของของเราถูกต้องนะครับ
อือฮึ อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ
อ่า
ใช่ใช่แล้วก็หลักอีกอย่างนะ
ครับ
ในความผิดหนัก
ครับ
ของ ภิกขุเนี่ยนะ โดยหลักของผู้เจ้าแล้วเนี่ย
ครับ
ไม่ให้เปิดเผยกับฆราวาส
ครับ
แต่อย่าปิดกับพระ
ครับ
นั่นคือให้พระเป็นคนจัดการ นะ
ครับ
ถ้าปิดกับพระเนี่ยมีความผิด
ครับ
นะแต่ถ้าพระไปเปิดเผยกับฆราวาสมีความผิดอีก
อา
นะ เนี่ย
ครับ
เท่ากับผู้เจ้าเนี่ยก็คือมองในมุมของการปกปักรักษาด้วย
ครับ
นะ
ครับ
คือมองทุกมุมกว้างๆอย่างนี้นะ
อา หลายคนที่เสพ
นะ ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่ง
หลายคนที่เสพข่าวแล้วก็รู้สึกแบบเฮ้ยมันขึ้นขึ้นขึ้นประมาณนี้นะ
อ่าฮะอ่าฮะใช่ใช่
นำไปใช้นะครับกราบขอบพระคุณพระอาจารย์
อ่าฮะ
กราบนมัสการลาครับ
อ่าฮะ
ครับ
เจริญพร
ครับขอบพระคุณครับอาจารย์ครับพระอาจารย์คึกฤทธิ์ โสตถิผโลเจ้าอาวาสวัดนาป่าพงลำลูกกาคลอง10ทุกๆวันพระนะคุณผู้ฟังถ้ามีคำถามก็โทรเข้ามาฝากคำถามได้ทางหมายเลข1644หรือคุณจะ inbox คำถามคุณก็ได้ในบ้านฟ้าบอกช่องไม่ได้ด้วยตอนนี้ไลฟ์กันอยู่นะฮะเดี๋ยวบางช่องก็จะน้อยใจบ้านฟ้าแล้วก็ inbox เข้ามาฝากคำถามคุณได้ทุกวันพระบ่าย 2เศษๆแบบนี้แหละครับวันนี้ ธรรมะรักษาใจวันนี้วันพระธรรมะรักษาใจครับ
FM91 วันนี้วันพระ ธรรมะรักษาใจ